สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องรวมมิตร food&drink วันนี้มีเมนูปั่นมาแนะนำนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำอะโวคาโดปั่นนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีดังนี้นะคะอะโวคาโดค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ 1 ลูกนะคะ แล้วก็จะมีนมข้นหวานนะคะ แล้วก็มีนมจืด แล้วก็ มีนมสดนะคะ แล้วก็มีน้ำเชื่อมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะใช้นมสด 75 ml นะคะ แล้วก็ใช้นมจืดนะคะ 30 ml ค่ะ ค่ะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะ 30 ml ค่ะ ต่อไปก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เราจะใช้อะโวคาโด 1 ลูกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำเชื่อมนะคะ 30 ml ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ ประมาณปลายช้อนนิดนึงค่ะ ค่ะ เราจะใช้น้ำแข็ง 22 ออนนะคะ ใส่เต็มแก้วพูนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ เทน้ำลงไปเลยนะคะ ต่อไปเริ่มปั่นได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เทใส่แก้วเลยนะคะ เทใส่แก้วเดิมนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอะโวคาโดนมสดปั่นค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอะโวคาโดนมสดปั่นค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ